Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเมนูแคนตาลูปเย็นกันค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรากันค่ะ โอเคค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มกันที่ผงแคนตาลูปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
I won't ask for much.
ตามด้วยครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นให้เราใส่น้ำร้อนที่สองออนซ์ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยนมข้นจืดสองออนซ์ และนมข้นหวานอีก หนึ่งจุดห้า ออนซ์ค่ะ ต่อไปให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ทีนี้เราก็จะได้น้ำแคนตาลูปแล้วนะคะ จากนั้นให้เรานำแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์มาค่ะ
Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting? Ask for much.
พอเติมน้ำแข็งเต็มแก้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่นมเมจิราดไว้ด้านบนนะคะ ประมาณสองออนซ์ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เราปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูแคนตาลูปเย็นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ